คำตอบที่หลายฝ่ายรอคอยจากสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการฟอกเงิน ดูเหมือนว่าวันนี้จะได้เพียงแค่ผลสรุปเบื้องต้นเท่านั้นนะครับว่าไม่พบคนไทยที่ไปเปิดบริษัทในต่างประเทศผิดกฎหมาย และปปง.อยู่ระหว่างการขอข้อมูลเพิ่มเติมครับ รักษาการเลขาธิการสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.เปิดเผยว่าได้ทำหนังสือประสานขอข้อมูลจากสำนักงานใหญ่ ICIJ ซึ่งตั้งอยู่ในวอชิงตันดีซีกับหนังสือพิมพ์ MD ที่เยอรมนี หลังมีการเปิดเผยข้อมูลปานามาเปเปอร์สซึ่งเกี่ยวข้องกับนิติบุคคลและบุคคลในไทยรวม 16 รายชื่อ โดยยืนยันว่าเบื้องต้นยังไม่พบความผิดปกติ
แต่เท่าที่เราได้มีการประสานงานนะครับแล้วก็ตรวจสอบจากข้อมูลข่าวต่างๆนั้นนะหลายประเทศก็ได้มีความเคลื่อนไหวในการตรวจสอบข้อเท็จจริงนะครับต่างๆซึ่งของประเทศไทยนั้นน่ะเราก็ได้ดำเนินการไปบ้างพอสมควรนะครับในส่วนที่ระหว่างรอนะเราก็อาจจะตรวจสอบในเรื่องข้อมูลเบื้องต้นนะครับแล้วก็ตรวจสอบไปยังหน่วยงานต่างๆในต่างประเทศในขณะนี้ อีกประการหนึ่งก็คือว่าการทำงานของปปง.นั้นเป็นการดำเนินการในทางลับเพราะนั้นผมก็ไม่อาจจะแจ้งความคืบหน้าให้ท่านได้ว่าตรวจสอบใครที่ใดคืบหน้าอย่างไรตรวจสอบแบบไหนนะครับ
นายอภิศักดิ์ตันติวรวงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังเปิดเผยว่าเป็นเรื่องปกติที่นักธุรกิจไทยจะไปลงทุนในต่างประเทศที่มีการยกเว้นการจัดเก็บภาษี เพราะว่าสิ่งสำคัญคือทำให้นักลงทุนไทยเลือกไปใช้สิทธิประโยชน์มากกว่า ซึ่งกรมสรรพากรจะต้องตรวจสอบรายละเอียดว่าการจดทะเบียนบริษัทของนักลงทุนไทยทำเพื่อธุรกิจหรือเพื่อเทคนิคในการเลี่ยงภาษีหรือเป็นเรื่องทางการเมืองหรือไม่ ขณะที่นายประสงค์ภูลธเนศอธิบดีกรมสรรพากรเปิดเผยว่าได้ประสานปปง.แล้วนะครับถ้าหากเป็นเรื่องในการตรวจสอบภาษีจะส่งต่อให้กรมสรรพากรพิจารณาซึ่งก่อนหน้านี้กรมสรรพากรได้แก้ไขกฎหมายให้นักลงทุนที่จดทะเบียนเพื่อทำธุรกิจในต่างประเทศไม่ต้องเสียภาษีแล้วเช่นเดียวกับประเทศอื่นๆเพื่อจะจูงใจให้นักลงทุนเข้ามาตั้งบริษัทในไทยมากขึ้น โดยขณะนี้มีบริษัทในไทยกลับเข้ามาตั้งบริษัทในประเทศแล้วกว่า 30 บริษัทครับ